เนื่องจาก เราต้องมีความก้าวหน้านะครับในวิชาชีพนะครับที่ผอ.พยายามที่จะให้พวกเราได้เก็บผลงาน นะครับ เก็บผลงานเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการ มันเกณฑ์ PA ทุกวันนี้นะครับ
อืม
ถ่ายรูปยังถือว่าเป็นปกติแต่ทุกวันนี้ต้องคลิปนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเกณฑ์ใหม่ของกกสนะครับ มันต้องมีคลิปเรื่องการจัดการเรียนการสอน และก็ที่สำคัญต่อไปนี้นะครับ การส่งผลงาน นะครับ ของครูเรา ต้องมีการเก็บคลิปรายงานนะครับ ส่วนที่เป็น paper นะครับ เป็นรูปเล่มนั้นบางทีอาจจะยกเลิกนะครับ เกณฑ์ใหม่นะครับ ต้องส่งคลิปไปที่ หน่วยเหนือเพื่อที่จะให้ นะครับในการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ เกณฑ์ PA นะครับ เกณฑ์ PA แม้กระทั่งผอ.เนี่ยนะครับในเรื่องการส่งผลงาน
อืม
แต่ก่อนนั้นนะครับ ผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ นะครับ เชี่ยวชาญส่งว .5 ไม่กี่ปีนะครับ
อืม
ไม่กี่ปีมา ว.13 นะครับ พอหลังจากนั้นว.17 นะครับว.21 อันนี้ก็เป็นว
วพีเอ
PA นะครับ
ค่ะ
PA ก็คือเรื่องการเก็บผลงานนะครับมันเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งผู้บริหารระดับสูงนะครับ
อืม
ก็คิดเกณฑ์เพื่อที่จะให้ครูได้มีความก้าวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจะโยงไปถึงเรื่องเงินเดือน การเลื่อนเงินเดือนนะครับ การเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ บางทีที่ผอ.พยายามบอกพวกเรานะครับให้ ศึกษานะครับ เรียนรู้ตลอดนะครับ แล้วก็เมื่ออบรมเรียบร้อยแล้วก็รายงานฝ่ายบริหารบุคคล นะครับ ลงรับนะครับงานสารบัญนะครับของโรงเรียนเพื่อที่จะเก็บผลงานนะครับ โดยส่วนตัวนะครับที่ ดูชนันสิรินะครับมาปฏิบัติหน้าที่นะครับในด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมนี้ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ น่าชื่นชมนะครับ น่าชื่นชมมันที่บอกว่ามาโรงเรียนแต่เช้านะครับ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับ แล้วก็กลับนะครับตามระเบียบเวลาราชการ อันนี้ก็น่าชื่นชมนะครับ ไม่ใช่ว่าผอ.มาดูนะครับ
อืม
ดูตั้งแต่วันแรกที่พวกเรามา แล้วก็ดูทุกวันนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ ประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าผอ.เป็นคนประเมินนะ ตัวชี้วัดความสำเร็จก็คือเรื่องชุมชน ผู้ปกครองนะครับ ถ้าหากผู้ปกครองบอกว่าครูสอนดีอันนั้นแหละนะครับ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับผอ.พูด ว่าดี ดีเด่น แต่ว่าสิ่งที่สำคัญถ้าหากผู้ปกครองไม่ว่าดีเด่น เราก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ทำยังไงผู้ปกครองจะชื่นชมพวกเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ได้ติดตามนะมาติดตามนะครับ
อืม
น้องอาจจะตื่นเต้นนะครับผอ.บอกว่าอย่าไปเครียด เพราะว่าการทำงานมีพี่เลี้ยงเยอะนะครับ ตรงนี้เพราะว่า หลังจากที่ รุ่นของพูดง่ายๆรุ่นของว17ว17คศ2ตั้งแต่รุ่นสุภรัตน์นะครับสุภรัตน์ส่งว17มาจากครูชำนาญการแล้วก็ส่งผลงานนะครับชำนาญการพิเศษนะครับเรามีครูที่ทำผลงานตรงนี้มาเรื่อยๆหลังจากที่สุภรัตน์มาแล้วก็มาเป็นรุ่นของฟาริดา นะครับฟาริดา ก็ทำ ฟาริดากับ ทันชนกเนี่ยประเมินนะครับโดยใช้รูปแบบ ประเมินเข้ม8 ครั้งนะครับใน2 ปีพอมารุ่นของพัสมนรุ่นของเสาลักษณ์นะครับประเมินเข้มนะครับประเมินเข้มใน4 ครั้งนะครับประเมิน ซึ่งผ่านการประเมินและก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะมีการออกคำสั่งนะครับจากครูผู้ช่วยมาเป็นครูคศ1นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเราก็มีการประเมินของคุณครู ศิริญญานะครับจากครูคศ1เป็น ครูคศ2ถือว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับของครูรุ่นใหม่ของพวกเรานะครับและพอมาถึงรุ่นของชนันสิริทีนี้มา ประเมินเข้ม นะครับใช้เกณฑ์เพิ่มมาอีกก็คือเกณฑ์ PA ก็คือเรื่องการจัดเก็บผลงานนะครับโดยใช้ระบบเรื่อง ICT เรื่องดิจิทัลเพราะฉะนั้นก็ขอฝากลูกๆรุ่นใหม่นะครับเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ พัฒนาตนเองนะครับพัฒนาตนเองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ผอ.บอกนะครับเราเป็นครูรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับมันต้องเก่งกว่าผอ.ต้องเก่งกว่า คุณครูประสิทธิ์ซึ่งเป็นครูที่นะครับอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วนะครับสิ่งใดที่แนะนำพวกเราได้ก็นำไปปฏิบัตินะครับแล้วก็ที่สำคัญต่อไปนี้นะครับ ครูคศ1ที่จะทำผลงานอีกก็คือ คุณครูพิไลพรชัยผลกับคุณครูท่านโชติซึ่งจะต้องทำ เก็บผลงานนะครับเพื่อที่จะ ส่งนะครับคศ2นะครับในการต่อไปซึ่งผู้ที่จะมาดูแลพวกเราก็คือท่านศึกษานิเทศกาญจนาติสังเวยนะครับกับผอ.ที่อยู่ตรงนี้นะครับ คุณครูน้องประสิทธิ์มีอะไรที่จะได้นำเรียน ให้กับ
ชนันสิริสอนศิลป์มาตลอดนะครับ ก็ ทั้งการปฏิบัติตนและก็ปฏิบัติงานนะครับ ผมถือว่าจากประสบการณ์ที่เขามีนะครับ อยู่ใน เกณฑ์ที่ดีมากแล้วนะครับอันนี้เรามาประเมินนะครับ ตามระบบของ งานกคศนะครับ เพื่อพัฒนาตนและก็พัฒนาอย่างเข้มนะครับ แต่ว่าลึกๆแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาประมาณ10 ปีนะครับ ของเขานี่ คะแนนนี้คงจะสูงลิ่วนะครับ คงจะผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ จากทั้ง3ท่านนะครับ ทั้ง ประธานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้แทนครูนะครับ ก็อยากจะให้ ครูชนันสิรินะครับ เสนอนะครับ แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งเป็นครั้งที่1นะครับ ในรอบ4ครั้งนะครับ 2 ปีครับเชิญครับ
กราบสวัสดีค่ะผอ.สุริยา โนนเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา สน.กาญจนาจิตสำรวย ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ คุณครูประสิทธิ์ช่วยพิทักษ์ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษานะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ทั้ง3ท่านมาเป็นกรรมการ ประเมินผลงานนะคะ เริ่มเลยนะคะรายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่1นะคะ ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ชื่อนางสาวชนันสิริสอนศิลป์ชื่อเล่นชื่อแจงค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2527 เป็นบุตรคนที่2จากจำนวนบุตรทั้งหมด3คนของนายแคล้วสอนศิลป์และนางวรรณาสอนศิลป์ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 117/2 หมู่ที่ 10 ตำบลร่อนพิบูล อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ ระดับประถม จบจากโรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณรังสี อำเภอร่อนพิบูล ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย โรงเรียน3ตำบลวิทยาประชาสรรค์ อำเภอจุฬาภรณ์ หรือปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาจุฬาภรณ์นะคะ ระดับปริญญาตรี ในคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย จังหวัดปทุมธานี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีธรรมโศกราชค่ะ ประวัติการทำงานด้านการศึกษานะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2553 ถึงเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2563 ในตำแหน่งครูพี่เลี้ยงนักเรียนพิการ ประจำโรงเรียนบ้านห้วยหาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดทุ่งควายพัฒนศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ภาระหน้าที่ด้านการสอนนะคะ 1 ระดับชั้นอนุบาล 2 1 ห้องมีนักเรียนทั้งหมด 7 คน จำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2 วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 1 ห้อง มีนักเรียนทั้งหมด 7 คน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3 วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 1 ห้อง มีนักเรียนทั้งหมด 10 คน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 1 ห้องมีนักเรียนจำนวน 14 คน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยองค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามาปฏิบัติงานตั้งแต่เช้า เพื่อรับผิดชอบหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมตามกฎระเบียบของโรงเรียน 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้ยึดมั่นในประเพณีและปฏิบัติตามจารีตของสังคม ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางศาสนาและเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาที่ตนเองนับถืออยู่เสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน และให้ความรู้ความสามารถที่มีใช้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ไม่ปฏิบัติตนเป็นที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน ข้าพเจ้าเป็นผู้ยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน อบรมสั่งสอนให้นักเรียนปฏิบัติตามหลักศีลธรรม และน้อมนำหลักการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง ให้รู้จักประหยัดและเก็บออม โดยการสนับสนุนให้นักเรียนมีการฝากเงินเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการใช้ชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและเป็นเวลาเสมอ และยังตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน ทั้งยังเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนอย่างอยู่เสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับวิชาชีพครู ไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงของความเป็นครู ให้เกียรติเพื่อนครู ส่งเสริมอาชีพครูให้ก้าวหน้า เช่น ยกย่องและแสดงออกให้นักเรียนเกิดความรักและความศรัทธาต่อครูและวิชาชีพครู องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผล การ วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ และการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายให้เหมาะสมกับเนื้อหาและช่วงวัยของผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย วิธีที่หลากหลายโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ทั้งความสะอาด การจัดโต๊ะเก้าอี้ในการนั่ง และการจัดสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้นักเรียนได้ค้นหาความรู้ได้ตลอดเวลา 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้ในการดูแลและพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน และคอยอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีต่างๆอย่างเหมาะสม อย่างเช่นในปัจจุบันที่มีการระบาดของ โรคไวรัส โควิด-19 นะคะ การอบรมก็จะเป็นในรูปแบบออนไลน์ ข้าพเจ้าก็ได้เข้ารับการออนไลน์ทั้งความรู้ด้านวิชาเอก และก็ด้านปฐมวัยที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมในโรงเรียน หรือการพัฒนาบุคลากรภายนอก 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทั้งการทำงานกับครูภายในโรงเรียน หรือมีบุคคลภายนอกเข้ามาในโรงเรียน หรือแม้แต่การออกไปทำงานข้างนอกอย่างเป็นทีมร่วมกับผู้อื่น 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการอยู่เสมอ ทั้งกิจกรรมที่จัดจากภายนอกและวันสำคัญทางด้านวิชาการต่างๆในโรงเรียน และก็ค่ายวิทยาศาสตร์ที่ได้จัดขึ้นในโรงเรียนเทอมที่แล้วค่ะ ข้าพเจ้ารับผิดชอบหน้าที่เวรตักอาหารกลางวัน เวรรับนักเรียน ตามตารางเวรประจำวันอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมงานอวมงคล ณ วัดทุ่งควาย 6 การใช้เทคโนโลยี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี อย่างในปัจจุบันนะคะ การใช้เทคโนโลยีก็คือเข้ามามีผล ในการทำงานในทุกๆสถานที่ทุกสถาบัน อย่างเช่นโรงเรียนวัดทุ่งควายก็จะมีใช้ Facebook เป็นกลุ่มในการ สั่งงาน ส่งงานหรือนำเสนอผลงาน มีกลุ่มไลน์ต่างๆ ทั้งของโรงเรียนของชั้นเรียนรวมไปถึงกลุ่มไลน์นิเทศ เพื่อส่งงานเพื่อปรึกษาปัญหาด้านการงาน นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีในการส่งงานส่งรายงานให้กับ โครงการ CP ที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายก็ส่งผ่านเว็บไซต์ และนอกจากนี้ก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาตนเองก็อย่างเช่นที่เคยบอกคือการอบรมออนไลน์ การใช้ โปรแกรม Zoom การใช้ Google Meet ขอบคุณค่ะ
มันอยู่หน้าที่ 9 นะคะ หน้าที่ 9 ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยใช้เครื่องมือสื่อรูปแบบนะคะ วิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มความชัดเจนขึ้นคำว่า ในรูปแบบ และความหลากหลายนี่คืออะไรบ้างนะคะ ในรายงานเราก็สามารถทำ QR code ได้นะคะ สิ่งที่เป็นคลิปเพราะว่าที่นี่จะไฮเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งท่านผอ.เป็นผู้นำนะคะ ก็ เอาตัวนั้นมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้ ภาพโอเคนะคะ ภาพได้มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรมนะคะ ทีนี้จะเพิ่มความสมบูรณ์แล้วก็ความโดดเด่นของเราตรงนั้น ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะเพิ่มเฟรมใน PowerPoint ด้วย มันจะได้มีความสอดคล้องสัมพันธ์กัน แล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปสู่กิจกรรมการสอน ซึ่ง อาจจะไม่ต้องดูหมด เราแค่ฉายให้ดูจุดที่เป็นไฮไลท์นะคะ ก็จะทำให้เรา มีความชัดเจนขึ้นนะคะ ใน รายงานก็ เพิ่มเติมได้นะคะ เพิ่มเติมได้ที่เป็นรายละเอียด ก็เขียนไว้ประเด็นย่อยๆนะคะ การสร้างสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าคืออะไรบ้าง แล้วก็นำไปใช้อย่างไรนะคะ สื่อนวัตกรรมเรื่องของ การวัดประเมินผลก็เช่นเดียวกันนะคะ ในเอกสารก็ คือเหมือนกับเราเขียนแบบเอาเกณฑ์มานะคะ เพื่อปรับปรุงพัฒนาตัดสินผลการเรียนรู้ โดยวิธีการ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมกับความถนัดและมาตรฐานการเรียนรู้ และผลการเรียนรู้ อันนี้ก็สามารถที่จะยกตัวอย่างได้นะคะว่า แบบประเมินของเราเนี่ยใช้อย่างไรบ้าง อาจจะหนึ่งประเมินตามสภาพจริงที่เราสอนใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีประเมินประจำหน่วยการเรียนรู้หรือ แล้วแต่คุณครูออกแบบนะคะ โดยข้อสอบที่ได้มาตรฐานก็อาจจะยึด ดึงข้อสอบกลางมาหรือข้อสอบจาก DLTV ที่เขา หาคุณภาพของข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็สามารถที่จะทำให้งานของเรามีความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นระบบและชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราก็ลองตรวจสอบดูว่าเอกสารที่เราเขียนไว้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มอะไรบ้าง เช่นลิงก์ QR code ที่จะทำให้กรรมการส่องเข้าไปดู เนื้อในของเรามันจะเป็นเสน่ห์ในการเขียนผลงานของเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ครั้งนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ พัฒนางานอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะค่ะ ก็ชื่นชมคุณครูนะคะ ค่ะ เรามีรุ่นพี่ๆนะคะ มีวัฒนธรรมองค์กรที่โดดเด่นเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ประโยชน์จากผู้มีประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ความสามารถไม่ห่วงนะคะ คนรุ่นใหม่นี่มีความรู้ความสามารถเต็มที่อยู่แล้วนะคะ มีเยอะ แต่ว่าจะนำมาประยุกต์ใช้อย่างไร ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกันเติมเต็มนะคะ ท่านผอ.ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณท่านประธานและก็ท่านศึกษานิเทศครับ
ครับครับ
สำหรับผมนะครับก็ มีการประเมินตามที่บอกนะครับ คือ หนึ่งการปฏิบัติตนและก็สองการปฏิบัติงานนะครับ เรื่องการปฏิบัติตนนี้ ไม่น่าห่วงนะครับ แล้วก็เรื่องการปฏิบัติงานก็ยิ่งไม่น่าห่วงกว่านะครับ ก็ ชื่นชมนะครับกับครูชนะสิริสอนศิลป์นะครับ ในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ผมดูรายละเอียดแล้วนะครับ ทั้งปฏิบัติตนและปฏิบัติงานนี้อยู่ในระดับ ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า เขามีประสบการณ์นะครับ จากการ ปฏิบัติอาชีพครูหรือว่าหน้าที่ครูมาเป็นประมาณ10 กว่าปีนะครับ โดยประมาณก็ได้ประสบการณ์ตรงนั้นมานะครับ มาช่วยนะครับ ซึ่ง ผลการประเมินในวันนี้นะครับ ก็ ตามหลักของกกสก็คือจะต้องแจ้งให้ทราบ แจ้งให้ครูผู้ช่วยทราบนะครับ ก็ท่านประธานและท่านศึกษานิเทศก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ของผู้แทนครูก็ไม่ปิดบังนะครับนะ ผมดูแล้วก็ คะแนนนะครับ ก็อยู่ในประมาณ 80-85 นะ ผมให้ไปประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าให้ไป100นะครับ มันจะเกินโควต้านะครับในครั้งแรก